ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Taste Homemade Pasta นั่นเองค่ะ อยู่ที่จังหวัด
จันทบุรี ร้านนี้เพิ่งได้รับรางวัลเป็นของดีเมืองจันท์
ร้านนี้นะคะ เส้นพาสต้าเขาจะทำแบบเป็นเส้นพาสต้าแบบเส้นสด
เชฟของที่เนี่ยเขามีดีกรีเป็นเชฟโรงแรม 5 ดาวมาหลายโรงแรมมากๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Inzpy
Inzpy
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้าน Taste Homemade Pasta นั่นเองค่ะ อยู่ที่จังหวัด
จันทบุรี ร้านนี้เพิ่งได้รับรางวัลเป็นของดีเมืองจันท์ก็คือรางวัลนี้จะการัน้ตีทั้งคุณภาพราคาแล้วก็ความอร่อยเลย
โอ
เชฟของที่เนี่ย
ค่ะ
เขามีดีกรีแบบว่าเป็นเชฟโรงแรม 5 ดาวมาหลายโรงแรมมากๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เลยทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยเดินทางมาที่ร้านนี้นะคะ
โอ้โห สุดยอด ต้องมาที่นี่ จุดเด่นของร้านนี้นะคะ ก็จะมีพวกแบบเส้นพาสต้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่นี่เขาจะทำแบบเป็นเส้นพาสต้าแบบเส้นสด
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในร้านกันเนาะแล้วเราก็จะแนะนำให้รู้จักกับเชฟอิงและเชฟปอนนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะรบกวนให้เชฟแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมเชฟอิงครับ จากร้าน Taste Homemade Pasta จันทบุรีครับ
ก็คือเชฟเป็นคนที่รังสรรค์เมนูพวกนี้ให้เรา
เมนูต่างๆให้เราคือแบบเยอะมาก
อันนี้จะเป็น burrata สลัดนะครับ ก็เป็นชีสสด
อืม อ
เป็นชีส burrata ที่จะมีน้ำอยู่ข้างใน
ื ม
ก็เสิร์ฟมากับ มะเขือเทศแล้วก็เพสโต้แล้วก็ balsamic ราด
เนี่ย
ครับ
อารมณ์แบบว่าข้างในเป็นลาวาเผามาแล้วจะมีน้ำไหลออกมา
ใช่ใช่ประมาณนั้น ตัวต่อมาก็จะเป็นพิซซ่า อันนี้จะเป็น
ค่ะ
truffle potato พิซซ่า
อื
ก็จะเป็น white พิซซ่า
ม
แล้วก็จะเป็น tortelli tortelli นี่จะเป็น จานแนะนำของร้านเรา
นี
จะ
อ๋อ
่
เป็น พาสต้าห่อไส้กุ้ง แล้วก็เสิร์ฟกับ
อืม
Prawn bisque sauce ก็คือซอสหัวกุ้ง แล้วก็จะเป็น agnolotti agnolotti นี่ก็เป็น stuffing pasta เหมือนกันก็เป็นพาสต้าที่มีไส้ นะครับสีเขียวก็ทำมาจาก spinach นะแล้วก็ห่อไส้ริคอตต้า spinach ริคอตต้าชีสนะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น vongole vongole
นี่
วันนี้เราทำเป็นเส้นดำให้ ครับก็ผัดกับหอยตลับแล้วก็ไวน์ขาว
เส้นดำนี่ทำมาจากอะไรคะ
squid ink ครับเป็นหมึก ใช่ครับแล้วก็จะมาเป็น porchetta
ค่ะ
ครับเป็น pork belly สไตล์อิตาเลียน
ค่ะ
ครับก็เสิร์ฟกับซอสเห็ดแชมปิญอง แล้วก็อันนี้จะเป็น แอปเปิลซอส
อ๋อ
กินแบบ
ซอสอันนี้
ใช่ครับใช่ครับก็จะแบบตัดเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ครับแล้วก็จะไป
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
dessert อันนี้จะเป็นทิรามิสุ ครับ
ทีรามิสุ
ก็เป็นคลาสสิกทิรามิสุเราก็ทำ lady finger ทำอะไรเอง แล้วก็จะเป็นพานาคอตต้าเสิร์ฟกับ mixed berry and red wine sauce แล้วเราก็จะเสิร์ฟ ราสเบอร์รี่ granita มาให้ด้วย
นี่
อันนี้ก็คือเป็นเมนูที่เราจะมาทานกันในวันนี้เยอะมากๆ แล้วก็หน้าตา
ค่ะ
น่าทานมากๆ น่าทานทุกเมนูเลย
ใช่ ซึ่งก็จะเห็นแบบเด่นๆ ก็จะเป็นพาสต้านะคะหน้าแบบเส้นต่างๆ อะไรอย่างนี้
เพราะของเราทำเส้นสดเนาะ
นี่เป็นเส้นสดด้วยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เส้นของเราจะมีทั้งหมดประมาณ 15 ชนิด
โอ้โห
15 แบบนะครับ อันนี้คือไม่รวมกับที่เป็น stuffing
อืม
stuffing
แบบที่มี
ที่เป็นห่อไส้นี่ก็เราก็ทำเองทั้งหมด
โอ้โห
ก็หาทานยากครับที่เป็นร้านที่มีทำเส้นสด
ก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปของร้านว่าทำไมถึงมาเปิดที่จันทบุรีคือเชฟเป็นคนจันทบุรีหรือเปล่าคะ
ผมเป็นคนตราดช่วงโควิดเนาะปกติเนี่ยผมทำงานอยู่โรงแรมที่ล่าสุดนี่ก็จะเป็นโรงแรมคอนราดเกาะสมุย
อืม
พอช่วงโควิดแรก ๆเขาก็จ้างออก เนาะก็เลยได้มีโอกาสได้กลับมาอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
กับเชฟปอน
ค่ะ
อ่าฮะก็ได้มาอยู่ตรงนี้ก็พอมาเห็นตลาดแล้วเอ้ยยังไม่มีใครทำอะไรเงี้ยเราก็เลย คิดเปิดกันสองคนก่อนตอนแรก
ร้านเปิดมานานหรือยังอะคะ
ถ้าที่ตรงนี้เลยก็ประมาณ 9 เดือน
อ๋อ
แต่เราจะมีร้านแรกเนาะอยู่ตรงตลาดน้ำพุอันนั้นจะเป็นร้านเล็กๆอันนั้นก็ประมาณปีหนึ่ง
ตอนนี้ก็คืออดใจไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอาหารมารอตรงหน้าขนาดนี้ ก็คือเดี๋ยวจะต้องขออนุญาต
ครับ
ทานอาหารสักนิดนึงขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
น่าจะชุ่มฉ่ำนะ เป็นไงคะ ยังไงก่อน
ชีสมันแบบว่าละลาย
อะไรในปาก
แล้วมะเขือเทศมันก็ชุ่มฉ่ำมากเพราะว่าแบบ คำโตๆอ่ะอร่อยมาก
โเลิศอันนี้อยากลองแบบว่ามีไส้แต่จริงๆอยากลองอันนั้นนะ
ลอง เมนู signature เอาให้เขาหน่อย ไส้กุ้งอะเนาะ
อย่าให้พูดชื่อเมนูเพราะว่าจำไม่ได้
กับมันกุ้ง ฉันจำได้ทอตทอรี่อะไรนะ
อะไรนะแน่
อะไรสักอย่างอะ
<laughs> นี่ ปึ๊บ นะคะ
เออดูไอ้นี่อยู่นะ
โอ้
ดูเหมือนเรียนมานะในการผ่า
ไส้กุ้งใช่ไหม
กับซอสมันกุ้ง
ใช่
อืม
อืม อือหือ หอมมันกุ้งมาก พาสต้าก็คือดีมาก
ซอสเป็นไงนัวไหม
อืม หอมมาก
สีเขียวเนี่ยคือสีเขียวของผักโขมนะ
อืม
เออแล้วซอสเนี่ยเป็นซอสมะเขือเทศ
เนี่ย
ดีค่ะ
อืม
ซอสจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อืม
แล้วก็จะมีความหอมชีสตัวนี้จะมีไส้ข้างในด้วยนะเป็นไส้ผักขมเหมือนกัน
อืม อือหืออือหือต้องกินกับซอสเลยจริง้
บอกแล วมันช่วยตัดเลี่ยนไงอันนี้ก็จะมีความแบบว่า creamy creamy ส่วนตัวนี้ก็จะมีความแบบเนื้อสัตว์มันๆใช่ไหมพอมันได้แบบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะสรุปฉันกินหรือใครกินเนี่ยพูดเหมือนกินเองอยู่นะ
อืม หวาน อืมหวานหอม ใช่ เปรี้ยว ดีเข้ากันเลย อืมนั่นน่ะสิ จริงๆแม่แต่มันเป็น feel นั้นจริงๆอืม
เออ
โอ้ย เข้ากันเลิศ
ต่อไปขออันนี้เป็นพิซซ่า
อ้าวพิซซ่า
ได้ยินเชฟบอกว่ามีชีสมีทัฟเฟิลแล้วก็มีมันฝรั่งนะ
นี่
อร่อย อืม หอมทัฟเฟิลมากื
อ ม
ได้ยินเสียงความกรอบปะ
อืม
อืม อืม อร่อยมากแป้งบาง
อืม
หอมทัฟเฟิล ชีสเต็มๆคำนะชอบมากที่สุดคือตรงขอบมันกรอบมาก
อืม อืมเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูเส้นก่อน นี่อย่างที่บอกว่าเป็นเส้นสดนะคะ
เดี๋ยวนี้กินคำใหญ่เหมือนกันนะเจนนี่
อืม ปิดมา
อืม
อืม เส้นเหนียวนุ่ม หอมกลิ่น หอยอันนี้อ่ะ หอยอะไร
หอยตลับ
หอยตลับอืม
ค่อนข้างโบราณนิดนึงนะหอยตลับอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเป็นดาวน์โหลดหมดแล้ว
อืม อืม
ตลับเขาไม่ขายละ
คนอาจจะไม่ get นะ ตลับเทปอ่ะ
อืมโอเค
เดี๋ยวรอบนี้จะกินหอยคู่กับเส้นนะคะ อืม มันหอมขึ้นนะ เหมือน เลมอนมันช่วยชูรส ดึงรสน่ะดึงรสของพวกนี้ขึ้นมา
อืม ให้หอยอ๋อ
อืม
หลังจากที่เรากินของคาวไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมากินของหวานกันเพื่อให้มันค่รบจบกระบวนการการกินนะคะ
ใช ค่ะ แต่ละเมนูคือแบบน่ารักมากทุกคน
โอ้คือมันนุ่มมากจนมันแบบว่า ละลาย
เต็มปากเต็มคำ เป็นยังไงกันแม่
มันนุ่มมากละลายแล้วก็แบบฟินฟิน
ละมุนลิ้นมาก ละลายในปาก
เอาจริงๆแล้วเมื่อกี้คือมีการ คุยกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่คุยแล้วไม่ลงตัวเพราะว่ามีเมนูที่ชอบเหมือนกันคือเมนูพิซซ่า
พิซซ่า ใช
เพราะอุ้ย่มันอร่อยจริงๆถ้ามาคือต้องสั่งเลยนะ
หอมทรัฟเฟิลมาก
เออ แล้วแป้งก็คือแบบกรอบบาง
ใช่
ส่วนอีกเมนูที่ปาวาวชอบก็คือเป็นตัวที่เป็นเมนูแนะนำนะครีมแบบมันกุ้งอ่ะ
ส่วนเจนนี่นะคะเลือกเมนูที่เป็นเส้นพาสต้าสีดำนะคะกับหอยรู้สึกว่ามันแบบกลิ่นหอมลงตัวนี่ก็จะเป็นเมนูที่เราเลือกนะคะทุกคนแต่ว่า
ใช่
แนะนำว่าถ้ามา สั่งได้ทุกเมนูเลยเพราะว่าอร่อยทุกเมนู แนะนำเลยนะคะใครที่มองหาร้านอาหารในจันทบุรีนะคะก็แนะนำเป็นร้าน Taste Homemade เลยนะคะจุดเด่นของเขาก็จะเป็นพวกเส้นพาสต้าต่างๆนะอย่างที่เห็นนะคะ
ใช่ ที่
เป็นพาสต้าเส้นสดแล้วมีให้เลือกหลากหลายมากๆอาหารก็คืออร่อยรสชาติดีการันตีเลยค่ะเนาะ
เชฟนี่ก็แบบมือโปรมากนะคะระดับภัตตาคาร
ใครจะมาตรงนี้ก็คือให้มาฝั่งตรงข้ามชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะจะอยู่ฝั่งเดียวกับโบสถ์คริสต์นะอยู่ไม่ไกลห่างไปประมาณ 400-500 เมตรเนาะ
ที่ร้านนะคะจะเปิดช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะคะถึง 4 ทุ่มนั่นเองนะคะก็คือมาได้เลยแต่ว่าจะหยุดทุกวันอังคารนะคะสุดท้ายนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe
กดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะ
สรุปก็คือ
ร้านนี้ดีมี inzpy
ร้านนี้ดีมี inspire